เพียงแต่ทำความเข้าใจ ชี้แจงในบางเรื่องบางอย่าง เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันสำคัญของโลก เป็นวันสำคัญของจักรวาล ที่เราชาวพุทธ หรือแม้แต่ต่างศาสนา ก็ยอมรับ ยกย่องให้วันนี้เป็นวันสันติภาพโลก เป็นวันวิสาขะโลก เป็นวันคล้ายวันประสูติวันตรัสรู้ปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดม ในวันนั้น ย้อนหลังไป 2,609 ปี 2,609 ปี นับถอยหลังจากนี้ไป ใต้ข่วงต้นพระศรีมหาโพธิ์ พุทธคยาตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทุกวันนี้อยู่ในรัฐพิหาร เจ้าชายพระองค์หนึ่ง ได้สละราชบัลลังก์ ทิ้ง พระบิดา พระชายา พระโอรส ราชบัลลังก์และประชาชนที่รักพระองค์ยิ่งไว้เบื้องหลัง เหตุที่พระองค์ทิ้งไปเพราะ พระองค์เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นคนทุกข์ คนลำบาก พระองค์ตั้งพระทัยว่า ถ้าเราจะทุ่มเทเรี่ยวแรงที่มี เพื่อหลุดรอดไปจากการแก่การเจ็บการตายนี้ มันก็คงจะพอมีทาง เมื่อพระองค์ค้นพบหรือสำเร็จ ในความตั้งใจความหวังนี้ ก็จะได้กลับมาช่วยพระบิดา พระชายา พระโอรส พระสกนิกรประชาชน ผู้คนทั้งหลายอันเป็นที่รักของพระองค์ ผู้ไม่รู้ไม่เข้าใจก็พูดเอาบาปใส่ตัวว่าพระองค์เห็นแก่ตัว อาตมาเคยพูดว่า โยมก็ลองเห็นแก่ตัวดูสิ เห็นแก่ตัวแบบเจ้าชายสิทธัตถะ จากความเป็นพระราชา อาหารอย่างพระราชา ที่นอนอย่างพระราชา ผู้รับใช้ ใกล้ชิดเฝ้าแห่แหนตั้งแต่วันเกิด จะอาบ จะนวด จะนอนก็มีคนเฝ้ารักษาความปลอดภัย แต่สละออกไปอยู่ผู้เดียวกลางป่า อาหารก็เป็นของชาวบ้านผู้ใจบุญมอบให้ ทั้งเปียกทั้งแห้ง บางทีจากคนจนคนขอทานเป็นอาหารค้างคืน กรดไม่มี มุ้งไม่มี ไฟฉายไม่มี นอนตามถ้ำบ้าง ตามลอมฟางบ้าง ตามที่โล่งแจ้งบ้าง ฝนตกก็เปียกหนาวดังลูกนก ใครก็ได้ลองเห็นแก่ตัวแบบพระองค์ งดอาหาร จนเหลือข้าววันละเม็ด จากข้าววันละเม็ด เมล็ดผัก เมล็ดหญ้าวันละเม็ด กลั้นลมหายใจเอาลิ้นดันเพดานปาก เอาฟันกัดฟันเอาลิ้นดันเพดานปาก สลบไปถึง3 ครั้ง ลองเห็นแก่ตัวแบบพระองค์ดู คนที่ว่าพระพุทธเจ้าเห็นแก่ตัวก็ลองเห็นแก่ตัวแบบพระองค์บ้าง เห็นแก่ตัวที่ยอมไปทุกข์ทนทรมานเพื่อ จะค้นพบวิธีที่จะรอดพ้นจากการแก่การเจ็บการตาย หวังจะมาช่วยคนทั้งโลกทั้งจักรวาล เมื่อพระองค์ทำสำเร็จ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์วันนั้น ก็เริ่มจากวินาทีนั้นเลย เริ่มทำงานจากการทบทวน ธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้ เมื่อทบทวนเห็นความละเอียดอ่อนแล้วก็ทรงท้อพระทัย ว่าธรรมะที่ตรัสรู้นี้มันละเอียดอ่อนเกิน ยากที่คนทั้งหลายจะรู้ตาม ก็ทรงท้อพระทัย แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจึงเห็นว่า บุคคลผู้มีธุลีในดวงตาน้อยก็ยังพอมีอยู่ แต่จะสุ่มสี่สุ่มห้าไปเทศเลยก็ไม่ได้ ต้องคิดหาค้นหาคนที่ฝึกจิตมาพอสมควร ก็เลยนึกถึงอาจารย์อาลาละดาบส อุทกะดาบส แต่ท่านทั้งสองนั้นได้สิ้นชีวิตลงเมื่อคืนนี้คนหนึ่ง แล้วก็คิดหาอีกผู้ที่ฝึกจิตขัดเกลากิเลสพอเบาบางแล้ว ก็นึกถึงปัญจวัคคีย์ ก็ได้เริ่มเดินทางเลย หลังจากทรงพิจารณาอยู่ 49 วัน เดินทางจากตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี ไปถึงก็ต้องโต้เถียงกับปัญจวัคคีย์เพราะเขาไม่เชื่อ ขนาดทนทรมานทุกข์ลำบากอยู่อย่างนั้นก็ยังไม่บรรลุ วันนี้กลับมาเป็นผู้ใช้ชีวิตปกติเขาเห็นว่าเป็นผู้มักมาก ใช้ชีวิตให้มีความสะดวกสบาย <coughs> แล้วจะตรัสรู้ได้อย่างไร พระองค์ก็มองหน้าอย่างเอาจริง แล้วก็ให้เขาทบทวนดูว่าตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมา5 ปี 6 ปีเนี่ย เราเคยพูดว่าเราได้ตรัสรู้ สักครั้งบ้างไหม อันนี้คือความรักความเมตตาความหวังดี เมื่อปัญจวัคคีย์ทบทวนแล้วไม่เคยได้ยินพระองค์กล่าวคำนี้เลย ก็ตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจฟังพระองค์ได้ตรัสธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เมื่อจบลงปั๊บหนึ่งในปัญจวัคคีย์คือท่านโกณฑัญญะรู้ตามเห็นตาม เข้าใจตามกิเลสในดวงจิตดวงใจที่หมักหมมมา ไม่รู้กี่กับกี่กันกี่ภพกี่ล้านชาติไม่ทราบ หลุดไป 25% ตั้งมั่นในคุณธรรมของพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรมหลุดพ้นจาก อบายภูมิไปแล้ว นั่น วันนี้เป็นวันสำคัญย้อนรอยมา 2,609 ปี เรามาเฉลิมฉลอง แม้ว่าจะมีสถานการณ์โรคระบาดโควิด พี่น้องก็พยายาม ทำบุญอาตมาก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ได้ อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับวัดวาอารามในชุมชน แต่ถ้าจะมาที่นี่หรือจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องปฏิบัติตามกฎกติกาของบ้านเมือง ใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสปิดจมูก ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่าง แต่วันนี้ เรามีกิจกรรมพิเศษ ก็ว่าจะไม่พูดอะไรมากนะ หลังจากเรารับประทานอาหารกันเสร็จ เราจะไปมอบถวายกุฏิ คุณตาทา คุณยายทองม้วนบัวงาม เป็นผู้เฒ่า บ้านนอกทำไร่ทำนาแต่ว่าศรัทธาน่ะมีมาก มันน่าชื่นชมนะ สร้างกุฏิ3 หลัง ถวายอุทยานธรรมดงยาง1 หลังได้ถวายไปแล้ว ถวายสวนธรรมกตัญญูตาราม ก็ถวายไปแล้ว วันนี้จะถวายหลังที่3ที่วัดป่าโนนกุดหล่มหลังจากเรารับประทานอาหารกันเสร็จ หลังจากเราไปมอบถวายกุฏิเสร็จเราก็จะขึ้นมาที่ศาลานี้ ไม่รีบไม่ร้อนวันนี้เราจะเป็นคนที่รักพระพุทธเจ้า แสดงออกถึงความรักความกตัญญูรำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ให้มากที่สุด เราจะกลับเข้ามาที่นี่นั่งเจริญสมาธิ อาจจะฟังธรรมเล็กน้อย มอบเครื่อง มือทางการแพทย์ เล่านิดเดียวอาตมายังไม่ได้ตั้งใจไม่ได้รู้ เพราะไม่ทราบข่าวว่าทางบ้านเมืองโรคภัยไข้เจ็บมันระบาดไปแค่ไหน นานๆก็จะถามไปที่โยมตุ่นว่ามันเป็นอย่างไร ก็รายงานมาเป็นวันเป็นวันมีเชื้อโรคมี คนเจ็บคนป่วยยังไงบ้าง วันนั้นเวลาน่าจะเป็นวันที่18หรือ19นี่แหละ ตอนค่ำๆ5 โมงเย็นเกือบ6 โมงแล้ว ได้คุยกับยายเหมียว ทางราศีสไลยายเหมียวบอกว่า โยมมีเงินอยู่100,000ได้ทราบข่าวว่าโรงพยาบาลยังขาดแคลนเครื่อง ช่วยหายใจ ไฮโฟภาษาหมออาตมาก็พูดได้แค่นี้แหละ แต่เขาบอกว่ามันมีราคาอยู่ที่ 250,000 บาท โยมอยากทำโยมอยากทำบุญตรงนี้แต่ทำยังไงจะมีเงิน เงินโยมไม่พอพระอาจารย์พาทำหน่อย อาตมาก็บอกว่าขอฟังไว้นะอาตมาไม่รับปากเพราะ ช่วงนี้ก็รู้ว่าโรคระบาดงานก็ไม่มี รัฐบาลก็ไม่รู้จะช่วยแบบไหนเห็นใจทุกฝ่าย มองตามความเป็นจริงเอาใจเขามาใส่ใจเราคนรับผิดชอบบ้านเมืองถ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับ งานก็ไม่มี ทำมาหากินก็ลำบากเงินทองก็ไม่รู้จะมาจากไหน บางคนก็หนี้บ้านบางคนก็หนี้รถ อะไรจิปาถะค่าใช้จ่ายก็ยังเหมือนเดิม อาตมาขอโอกาสปรึกษาก่อน ผ่านไปคืนนั้นตอนเช้าอาตมาก็ปรึกษาคณะสงฆ์ ผ้าขาวแม่ชีหลังจากฉันเสร็จ ว่าเราสมควรจะทำไหม เพราะญาติโยมก็คงจะลำบากจะรบกวนกันไหมจะ เป็นทุกข์เป็นกังวลไหมเมื่อพระอาจารย์พาทำ ไม่ทำก็อยากทำแล้วจะเดือดร้อนครอบครัวไหม ทุกคนก็ลงความเห็นว่า คนที่พอทำได้ก็คงจะพอมี คณะสงฆ์พระขาวแม่ชีเห็นด้วย 100% แต่อาตมาก็ยังไม่ตัดสินใจ อาตมาก็ปรึกษาญาติโยมกรรมการอีก 2-3 คน 4 คน โทรไปหาโยมตุล แต่บังเอิญอาจารย์เสถียรเอากาแฟไปส่งโยมตุลก็คงจะ นั่งเล่นคุยกันอยู่ อาจารย์เสถียรรับแทน ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง อาจารย์เสถียรก็เลยบอกว่า ผมอยากไปเปิดหมวกเล่นดนตรีเพื่อจะได้เงินมาช่วยตรงนี้ แต่มันทำไม่ได้เพราะ มันผิดกฎกติกาของสังคม ถ้าผมจะไปเล่นดนตรีที่วัดร้องเพลงเพื่อชวนพี่น้องบริจาคพระอาจารย์จะเห็นสมควรไหม อาตมาก็บอกว่ามันก็คงจะได้อยู่ แล้วก็ถามอีก 2-3 คนโยมหน่อยทนายนี่คนหนึ่งโยมโอ๊ตนี่คนหนึ่ง ทุกคนเห็นด้วยอาตมาก็เลยประกาศ ทีแรกเราก็คิดว่าได้เครื่องหนึ่งก็คงจะเป็นบุญแล้ว พอตกลงอย่างนั้นอาตมาก็ถามไปที่บริษัท ตัวแทนจำหน่าย เขาก็บอกว่าอยู่อุบลนี่ กำลังมาเดินสายขายของอยู่ที่อุบล บ่ายโมงจะไปหาพระอาจารย์อาตมาก็เลยขอเบอร์โทร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษจากโยมโอ๊ต พอโทรไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ดีใจมากๆ ก็เลยบอกว่ามันมีสเปคแบบไหนให้โรงพยาบาลออกมาให้ดู โรงพยาบาลก็รีบด่วนเลยเอามาภายใน1 ชั่วโมง ประมาณเที่ยงมา บ่าย1 โมงทางเซลล์ของบริษัทก็มาถึงก็เทียบสเปคกัน มันทำงานเหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน ราคาเดียวกัน แต่สเปคที่เราซื้อเนี่ย จะมีความเก่งกว่าอยู่ 2-3 จุด คือเทียบ แต่ละเรื่องละเรื่องงานของมันใช้เหมือนกัน แต่ตัวเราซื้อนี่ดีกว่าอยู่ 2-3 จุด ราคา 250,000 เหมือนกัน อาตมาบอกว่าอันนี้ทำบุญพอจะ ลดได้ไหม เขาก็บอกว่าขอ ปรึกษากับบริษัท ขอส่วนลดอะไรให้มากที่สุด แล้วโยมก็จะไม่เอาค่าคอมด้วย อาตมาก็คิดไว้ว่าถ้าได้ประมาณ 200,000 ก็คงจะดี แล้วสุดท้ายเขาก็สรุปลงว่า ช่วยทำบุญขายก็ขายมาแล้ว อันนี้เป็นโอกาสที่จะได้ทำบุญกับทางวัดด้วยกับพระอาจารย์ด้วย ทางบริษัทลดมาให้จาก 250,000 เหลือ 180,000 บาท วันนั้นที่เล่นดนตรีอาจารย์เสถียรเล่นดนตรีอยู่ อาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็รอไปก็ โทรศัพท์เล่นๆไปเยี่ยมอาจารย์จรัญอาจารย์จรัญก็ รับพอดีท่านก็ตรวจงานอยู่คงจะมาดูเจดีย์แหละ ก็ยังไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่ก็ยังพูดเล่นอยู่ อาตมาก็พูดเล่นด้วยปกติจะไม่พูดกันแบบวันนั้นไม่มีเลย บางทีปีทั้งปีไม่คุยกันสักครั้งก็มี พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นในนามอุทยานธรรมดงยาง ช่วย 50,000 บาท ก็เลยมาเอ้าแสดงว่าเครื่องที่หนึ่งมันผ่านแล้ว พอเครื่องที่หนึ่งผ่าน พี่น้องก็มาเรื่อยๆแต่มาก็เลยไปเป็นเครื่องที่สองเดี๋ยวนี้ พอเป็นเครื่องที่สองน่าจะพอไหว แล้วก็มากเข้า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  เมื่อวานเนี่ย ครูบาอาจารย์ทางมหาสารคามท่านก็ได้ยินจากข่าวนี่แหละ ก็ขอเวลานิดหนึ่ง อุทยานธรรมธรรมทินโน อำเภอกันทรวิชัยมหาสารคาม ก็รวบรวมปัจจัยได้มา 34,300 บาท เพิ่มขึ้นมา แล้วทางดงยางก็คงจะไปคุยกันพระขาวแม่ชีพระภิกษุหรือญาติธรรมทางฝั่งนั้นก็รวบรวมเพิ่มมาจาก 50,000 บาทเป็น 120,000 อาตมาก็เลยว่าเครื่องสองมันผ่านไปแน่ๆแล้ว ก็เลยมองไปเครื่องที่สามเนี่ย แต่ก็คิดว่ามันจะหนักเกินไปก็เลยถามที่โรงพยาบาล กันทรารมทีนี้ก็มอบให้กันทรารมด้วย เพราะตั้งใจวันนั้นถ้าได้เครื่องที่สองจะมอบให้กันทรารมด้วยหนึ่งเครื่อง เพราะเป็นอำเภอใกล้ๆ ทีนี้ทางกันทรมก็ดีใจมากก็อยากได้เลย ก็เลยถามไปที่บริษัทมันมีเครื่องแบบไหนที่ราคามันลดลงมาอีกแล้วมันจะช่วยงานในลักษณะ แบบนี้ ก็เป็นเครื่องที่เราเคยถวายเมื่อมอบปีที่แล้ว 3-4 เครื่องนะ จากเครื่องแล้ว 40,000 พูดไปพูดมาเขาก็เสนอว่ามันมี 25,000 อยู่ หรือ 27,000 ขออภัย 29,000 ราคา 29,000 เนี่ยมีอยู่ลดลงมา อาตมาก็คิดว่าทีแรกบอกว่า2เครื่องน่าจะได้ เอาไปเอามาก็เอาถ้ามันพอจะได้ให้มันได้3ไป ก็ขนขวาย กระเป๋านั้นกระเป๋านี้อยู่ที่ไหนก็ค้นมา ให้มันได้3เครื่อง สุดท้ายก็สั่ง3เครื่อง 29,000 ต่อเครื่อง ดังนั้นวันนี้หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จไปมอบกุฏิ ถวายกุฏิแล้วก็กลับเข้ามา มอบเครื่องมือทางการแพทย์ นั่งเจริญสมาธิฟังธรรมกันเล็กน้อย เราจึงค่อยเวียนเทียน เวียนเทียนแล้วก็เสร็จกิจกรรมในภาคเช้าใครจะกลับก็กลับใครจะอยู่ต่อก็อยู่ เพราะมีคณะหนึ่งทางร้อยเอ็ดก็อยากจะมาร่วมขอร้องให้เป็นไปบ่ายโมง แต่อาตมาบอกว่ามันได้พูดแล้วก็ปล่อยไปเถอะ ภาคค่ำภาคดึกเราเวียนเทียนอีกรอบก็ได้ สำหรับวันนี้นะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันล้ออายุหลวงปู่พุทธทาสวันที่ 7 พฤษภา ปกติเราก็งดรับประทานอาหาร1วัน อาตมาจะไม่บังคับ ก็อยู่ร่วมปฏิบัติธรรมฟังธรรมด้วยกันก็เป็นเรื่องดี ส่วนใครจะงดอาหารไม่ทานอาหารก็จะ รอความสมัครใจกันในภาคค่ำ ในภาคค่ำ แล้วต่อไปก็คิดว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ญาติโยมที่จองเสาเข็มไว้เสาเข็มสารจี 4-5 วันย้อนหลังมานี่โทรมาเกือบทุกวันหลายคนก็กังวล ว่าเมื่อตั้งใจไว้แล้วโยมอยากถวายให้มันเสร็จ เพราะชีวิตไม่แน่ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปมันจะไม่ได้ทำบุญจะไม่ได้ถวาย อาตมาก็เลยนึกในใจอยู่ว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ ถวายกันในวันที่30วันอาทิตย์นี้ก็ได้ ใครจะโอนมาก็ได้วันที่29 30ก็แจ้งมาแจ้งมา เพราะเราจะปฏิบัติธรรมพิเศษกันไปจนถึงวันที่30ส่วนการปักหมุดนั้นรออยากให้ครูบาอาจารย์มาพร้อม ถ้าไม่พร้อมก็ไม่รู้ยังไงคือตั้งเป้าไว้ที่วันที่ 3-4 กรกฎาคม อีก1 เดือนแต่สำหรับผู้ไม่มั่นใจอยากถวายก่อนก็จะให้ถวายเลยเดี๋ยวจากวันนี้ หลังจากเราทานข้าวทานอาหารกันเสร็จ ก็ค่อยปรึกษากันอีกทีเนาะ ให้โยมรับพรก่อนค่อยตั้งไปประเคนพระทหารแล้วค่อยตั้งแถวใส่บาตร ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโส ยะสพพิติโย วิวัชชัน วินาศตุมาเตภวัตวัน โยสุขีทีขายุโก อภิวาทนาสีลิสนิจ วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง ภาลัง